บางคนอาจจะชอบเก็บตัวมากกว่าการเข้าสังคม เนื่องจากพวกเขารู้สึกสบายใจ และปลอดภัยเมื่ออยู่คนเดียว การเก็บตัวทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในขณะที่การเข้าสังคมอาจทำให้พวกเขารู้สึกเครียดหรือวิตกกังวล บางครั้งการเผชิญหน้ากับคนอื่นอาจทำให้พวกเขารู้สึกกดดัน เพราะรู้สึกว่าต้องทำตัวให้เข้ากับความคาดหวังของคนอื่น ในบางกรณีพวกเขาอาจรู้สึกว่า ไม่สามารถแสดงตัวตนที่แท้จริงได้ เมื่ออยู่ในสังคมที่มีการตัดสินหรือการเปรียบเทียบ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้พวกเขารู้สึกไม่สะดวกใจ และเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม เพื่อหลีกหนีจากความรู้สึกนี้ บางคนที่ชอบเก็บตัวมักจะเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้ง และชอบใช้เวลาในความเงียบสงบ การอยู่คนเดียวทำให้พวกเขามีโอกาสได้ไตร่ตรอง และสะท้อนความคิดของตัวเอง การเข้าสังคมอาจทำให้พวกเขารู้สึกว่าความคิด และความรู้สึกของตนเองถูกขัดแย้ง หรือไม่ถูกเข้าใจจากคนอื่น การเก็บตัวยังสามารถเป็นวิธีการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดที่อาจเกิดจากความสัมพันธ์ในสังคม โดยเฉพาะในกรณีที่พวกเขาเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีจากการอยู่ในกลุ่ม บางคนอาจเคยถูกปฏิเสธ หรือถูกละเลยในสังคม ทำให้พวกเขามองว่าการเก็บตัวเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด การเก็บตัวทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยจากการถูกตัดสิน หรือถูกวิจารณ์จากผู้อื่น บางครั้งพวกเขาอาจรู้สึกว่า ไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มสังคมได้ หรือไม่สามารถหาเพื่อนที่เข้าใจตัวเองจริงๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาหันหลังให้กับการเข้าสังคม และหันมาหาความสงบในชีวิตส่วนตัว อีกทั้งบางคนที่ชอบเก็บตัวมักจะมีความสุขกับกิจกรรมที่เป็นส่วนตัว เช่นการอ่านหนังสือการเขียนบันทึก หรือการทำงานที่ต้องใช้สมาธิ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้พวกเขารู้สึกเติมเต็ม และไม่รู้สึกขาดการเชื่อมโยงกับผู้อื่น บางคนอาจจะรู้สึกว่าการอยู่ในสังคม และการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าและเสียพลังงาน เพราะการมีปฏิสัมพันธ์ต้องใช้ความพยายามในการรักษาความสัมพันธ์ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสนใจ หรืออยากจะลงทุนพลังงานมากเกินไป การเก็บตัวทำให้พวกเขาสามารถใช้พลังงานไปกับสิ่งที่พวกเขารักและสนใจจริงๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวทำให้พวกเขามีโอกาสเรียนรู้ และเติบโตในทางที่เป็นตัวเอง การไม่ต้องพยายามทำให้คนอื่นพอใจ หรือเข้ากับสังคมทำให้พวกเขารู้สึกมีเสรีภาพมากขึ้น และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวเองได้ดีขึ้น การเก็บตัวจึงไม่ใช่สิ่งที่แปลว่าพวกเขารู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยว แต่กลับเป็นการเลือกใช้ชีวิตในวิธีที่ทำให้พวกเขารู้สึกมีความสุข และเต็มเปี่ยมด้วยพลัง บางคนที่ชอบเก็บตัวอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตที่ไม่มีการคาดหวังจากผู้อื่น ช่วยให้พวกเขามีความสุข และความสงบในจิตใจมากกว่า เมื่อไม่มีการเปรียบเทียบหรือการตัดสินจากคนอื่น พวกเขาจึงรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ บางครั้งการเก็บตัวก็อาจจะเป็นวิธีการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา เพื่อให้สามารถเผชิญกับความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น และไม่ต้องเสียเวลาไปกับการสร้างภาพลักษณ์ หรือทำตามความคาดหวังของสังคม บางคนที่ชอบเก็บตัวอาจจะพบว่าการอยู่คนเดียวทำให้พวกเขามีสมาธิในการทำงาน หรือกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเขาชื่นชอบ การไม่มีเสียงรบกวนจากสังคม หรือความกดดันจากการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ช่วยให้พวกเขาสามารถโฟกัสได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการทำสิ่งที่ตัวเองรักเช่นการเขียนการวาดภาพหรือการเล่นดนตรี บางคนยังรู้สึกว่าเวลาที่ใช้ในการเก็บตัวนั้น เป็นโอกาสในการค้นหาตัวเอง พวกเขาสามารถสำรวจความคิด และความรู้สึกที่มีอยู่ในตัวได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้พวกเขาเข้าใจถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิต และสิ่งที่ไม่ควรให้ความสำคัญมากเกินไป ในขณะเดียวกันการเก็บตัวยังทำให้พวกเขาได้ฝึกทักษะในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพร่างกาย หรือการจัดการอารมณ์ การได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีความเป็นอิสระ สามารถตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ตามที่ต้องการ โดยไม่ต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของผู้อื่น บางคนรู้สึกว่าการไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมในบางครั้งช่วยให้พวกเขามีโอกาสฟื้นฟูพลังงาน เพราะการเข้าสังคมอาจทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้า และหมดแรงจากการพูดคุยหรือทำกิจกรรมต่างๆ การเก็บตัวจึงทำให้พวกเขามีเวลาในการเติมพลัง และกลับมามีพลังงานในการทำสิ่งต่างๆ ในอนาคต บางคนยังพบว่าเวลาที่ได้อยู่คนเดียว เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาสามารถพัฒนาตัวเองในทางที่พวกเขาต้องการ การเก็บตัวไม่ใช่การหลีกหนีจากปัญหาหรือความท้าทาย แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองในการทบทวนสิ่งต่างๆ และหาวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ การอยู่คนเดียวสามารถทำให้พวกเขามีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเรียนรู้วิธีที่ดีที่สุดในการรับมือกับอารมณ์ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในชีวิต พวกเขาอาจใช้เวลานี้ในการสำรวจสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขหรือสิ่งที่พวกเขาต้องการในอนาคต ด้วยการที่ไม่มีสิ่งอื่นๆ มาเบี่ยงเบนความสนใจพวกเขา จึงสามารถตั้งเป้าหมายในชีวิตได้อย่างชัดเจน การเก็บตัวยังช่วยให้พวกเขารู้สึกว่า มีอิสระในการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในการตัดสินใจ หรือคาดหวังให้ทำสิ่งต่างๆ ตามคำแนะนำของคนอื่น บางคนที่ชอบเก็บตัวมักจะมีความรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวทำให้พวกเขาสามารถตั้งคำถามกับตัวเอง และหาคำตอบในสิ่งที่พวกเขาคิดว่ามีความสำคัญ การตั้งคำถามเหล่านี้ ช่วยให้พวกเขาเติบโตในด้านความคิด และพัฒนาความเข้าใจในชีวิต พวกเขาเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจากชีวิตทำให้พวกเขามีความสุข และมีความพึงพอใจในสิ่งที่เลือกทำ บางคนที่ชอบเก็บตัวยังรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้น เพราะพวกเขาสามารถทำสิ่งต่างๆ อย่างอิสระ และไม่ต้องกังวลกับการตัดสินของคนอื่น ในเวลาที่ไม่มีใครมาคอยแสดงความคิดเห็นพวกเขา จึงรู้สึกมีอิสระในการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในทางที่พวกเขาอยากจะทำ การเก็บตัวไม่ได้หมายความว่าเป็นการหลีกหนีจากสังคม แต่มันเป็นการเลือกที่จะให้เวลาตัวเองในการพัฒนาตัวเอง และเติบโตในสิ่งที่ตัวเองชอบ มันเป็นการให้โอกาสตัวเองในการสร้างความสุขจากภายใน โดยไม่ต้องรอให้การยอมรับจากคนอื่นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความพึงพอใจ การเก็บตัวยังช่วยให้บางคนได้หลีกหนีจากความยุ่งเหยิงในชีวิตประจำวัน และสังคมที่มักเต็มไปด้วยการแข่งขันและความคาดหวัง พวกเขารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ได้อยู่คนเดียว พวกเขาสามารถปล่อยวางจากความกดดันที่มีอยู่ และมีโอกาสในการพักผ่อนจิตใจอย่างแท้จริง การอยู่คนเดียวทำให้พวกเขาสามารถตั้งคำถามกับชีวิต และหาคำตอบที่เป็นของตัวเอง ไม่ต้องพยายามทำตามสิ่งที่คนอื่นคาดหวังจากพวกเขา ในบางครั้งการหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ช่วยให้พวกเขาไม่ต้องเผชิญกับการเปรียบเทียบ หรือความไม่มั่นคงในตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนอาจรู้สึกได้จากการมีปฏิสัมพันธ์ในสังคม บางคนที่ชอบเก็บตัวมักจะรู้สึกว่า เวลาที่ใช้ในสังคมทำให้พวกเขารู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง เมื่ออยู่ในกลุ่มหรือสังคมที่มีความคาดหวังจากคนรอบข้างมากเกินไป การเก็บตัวทำให้พวกเขาสามารถรักษาความเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น และทำให้พวกเขามีความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากกว่าแค่การพยายามตอบสนองความต้องการของผู้อื่น บางคนยังรู้สึกว่าการเก็บตัว ทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ โดยไม่ต้องถูกเบี่ยงเบนความสนใจไปจากความสัมพันธ์ที่อาจไม่เป็นไปตามความคาดหวัง พวกเขามีโอกาสในการเลือกว่าจะเข้าหาคนที่เข้าใจ และเคารพในตัวพวกเขาจริงๆ การอยู่คนเดียวทำให้พวกเขารู้สึกว่ามีพื้นที่สำหรับการค้นหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่า โดยไม่ต้องรีบพยายามเข้าหาคน เพื่อหลีกเลี่ยงความเหงา หรือความรู้สึกโดดเดี่ยว บางคนที่ชอบเก็บตัวยังพบว่า เมื่อได้ใช้เวลาคนเดียว พวกเขาสามารถพัฒนาทักษะที่ไม่สามารถพัฒนาผ่านการเข้าสังคมได้ เช่นการฝึกสมาธิการทำงานศิลปะ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ บางครั้งพวกเขาอาจพบว่าการเก็บตัว ช่วยให้พวกเขามีสมาธิในการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการศึกษาที่ต้องการความตั้งใจอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกแทรกแซงจากสิ่งรอบข้าง การเก็บตัวยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ที่จะเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง ทำให้พวกเขามีเวลาในการประเมินว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขา มันเป็นโอกาสที่พวกเขาจะได้ตั้งคำถามกับชีวิต และหาคำตอบจากการสำรวจภายใน บางครั้งการอยู่คนเดียว จึงเป็นการพัฒนาในด้านต่างๆ ที่ไม่สามารถทำได้หากมีสิ่งรบกวนจากคนรอบข้าง เพราะไม่มีอะไรที่จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจตัวเองได้ดีไปกว่าการใช้เวลาคนเดียวในการสำรวจความคิดและความรู้สึก ด้วยเหตุนี้บางคนที่ชอบเก็บตัว จึงไม่มองว่าการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขา พวกเขามองว่าความสัมพันธ์ที่ดี และมีคุณค่ามากกว่าคือความสัมพันธ์ที่เกิดจากการเคารพและเข้าใจกันอย่างแท้จริง และบางครั้งพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีปฏิสัมพันธ์กับทุกคน เพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า บางคนที่ชอบเก็บตัวมักจะเห็นว่าโลกภายนอกเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความคาดหวัง การหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมทำให้พวกเขาสามารถหลีกหนีจากความยุ่งเหยิงเหล่านั้น และได้สร้างพื้นที่ส่วนตัวที่เต็มไปด้วยความสงบ ในบางครั้งความเงียบสงบนี้ สามารถช่วยให้พวกเขาฟื้นฟูจิตใจ และมีความคิดที่ชัดเจนขึ้น การอยู่คนเดียวทำให้พวกเขามีเวลามากพอ ที่จะพิจารณาเรื่องต่างๆ อย่างลึกซึ้ง พวกเขาสามารถคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมา และเรียนรู้จากมัน นอกจากนี้พวกเขายังสามารถใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ บางคนพบว่าเวลาที่ได้อยู่คนเดียวสามารถทำให้พวกเขาได้ฟื้นฟูจิตใจ และพลังงานได้ดีขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งรบกวนจากคนอื่น หรือภาระในสังคม พวกเขาสามารถใช้เวลานั้นในการทำสิ่งที่มีความหมายกับตัวเอง การเก็บตัวยังช่วยให้พวกเขามีโอกาสที่จะเข้าใจความรู้สึก และความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง บางครั้งพวกเขาอาจรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องแสดงความรู้สึกหรือทักษะทางสังคมให้ใครเห็น เพราะการที่พวกเขารู้สึกพอใจกับตัวเอง และสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็เพียงพอแล้ว การอยู่คนเดียวเป็นช่วงเวลาที่ทำให้พวกเขาสามารถเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้น บางคนที่ชอบเก็บตัวยังรู้สึกว่าการใช้เวลาคนเดียว ช่วยให้พวกเขาค้นพบสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมที่พวกเขารัก เช่นการอ่านหนังสือการเขียน หรือการเดินเล่นในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขจากภายใน ในทางกลับกันบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่าการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุข พวกเขาอาจรู้สึกว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นบ่อยๆ ทำให้พวกเขาหมดพลัง บางครั้งการเก็บตัวช่วยให้พวกเขาได้สงบจิตใจ และรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง การได้อยู่คนเดียวยังช่วยให้พวกเขาสามารถตั้งเป้าหมายชีวิตได้อย่างชัดเจน และมุ่งไปในทางที่ต้องการโดยไม่ถูกเบี่ยงเบนจากความคิดเห็นของคนอื่น เมื่ออยู่คนเดียวพวกเขาสามารถใช้เวลานั้นในการคิด และตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการทำให้คนอื่นพอใจ การเก็บตัวจึงเป็นทางเลือกที่ทำให้บางคนรู้สึกมีอิสระในการใช้ชีวิต และสามารถโฟกัสไปที่สิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเองโดยตรง บางคนที่ชอบเก็บตัวมักจะมองว่าการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องของการหลีกหนีจากสังคม แต่เป็นการเลือกที่จะสร้างพื้นที่ส่วนตัวที่พวกเขาสามารถเติบโตได้ โดยไม่ต้องมีสิ่งรบกวนจากภายนอกที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่มั่นคง การใช้เวลาคนเดียวทำให้พวกเขาได้ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาความคิดใหม่ๆ หรือการปรับปรุงทักษะต่างๆ ที่ต้องการเรียนรู้ บางครั้งการเก็บตัวก็ช่วยให้พวกเขาได้พิจารณาความสัมพันธ์ที่แท้จริงในชีวิต พวกเขาสามารถแยกแยะ ได้ว่าใครคือคนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆพวกเขาในเวลาที่ต้องการ และใครคือคนที่อาจจะทำให้พวกเขารู้สึกแย่หรือกดดัน การอยู่คนเดียวให้พวกเขามีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับตัวเอง และเรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น บางคนที่ชอบเก็บตัวอาจจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ การอยู่คนเดียวช่วยให้พวกเขามีเวลา และพื้นที่ในการพัฒนาความคิด และทำให้พวกเขามีความสามารถในการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่สามารถทำได้ในเวลาที่มีคนอื่นอยู่ด้วย พวกเขาอาจพบว่าเมื่ออยู่คนเดียวความคิดที่สร้างสรรค์จะไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่มีการตัดสินจากภายนอกหรือการแสดงความคิดเห็นจากคนรอบข้าง การเก็บตัวยังช่วยให้พวกเขารู้สึกว่าได้หลีกหนีจากความคาดหวังที่มักจะเกิดขึ้นในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการทำตามมาตรฐานที่คนอื่นตั้งไว้ หรือการพยายามแสดงตัวตนที่ไม่ใช่ตัวเอง การอยู่คนเดียวจึงเป็นวิธีหนึ่งในการหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ถูกบังคับให้ทำสิ่งต่างๆ และทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง บางคนที่ชอบเก็บตัว ก็มีความสุขกับการใช้เวลาคนเดียวในการทำกิจกรรมที่ตัวเองรัก เช่นการดูหนังฟังเพลง หรือทำงานอดิเรกต่างๆ ที่ช่วยให้พวกเขาผ่อนคลาย ในขณะที่คนอื่นอาจจะมองว่าพวกเขาคือคนที่เหงา หรือไม่ชอบสังคม แต่สำหรับพวกเขาแล้วการอยู่คนเดียวคือวิธีการที่ดีที่สุดในการสร้างสมดุลในชีวิต มันไม่ใช่การหลบหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ และสร้างความสุขจากการอยู่กับตัวเอง บางครั้งการเก็บตัวอาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขามีความชัดเจนในเรื่องต่างๆ ทำให้พวกเขาตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญได้ง่ายขึ้น โดยไม่ถูกผลักดันจากความคาดหวังของผู้อื่น เมื่ออยู่คนเดียวพวกเขามีเวลาในการทบทวนสิ่งต่างๆ และตั้งเป้าหมายใหม่ๆในชีวิต ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำได้เมื่ออยู่ท่ามกลางความวุ่นวายในสังคม การเก็บตัวทำให้พวกเขารู้สึกว่า เวลาที่ใช้กับตัวเองนั้น เป็นเวลาที่มีคุณค่า ทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นในทางที่ไม่สามารถได้รับจากการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ สรุปได้ว่าการที่บางคนชอบเก็บตัวมากกว่าการเข้าสังคม ไม่ใช่เรื่องของการหลีกหนีจากสังคม แต่เป็นการเลือกที่จะสร้างพื้นที่ส่วนตัวในการพัฒนาตัวเอง และเติบโตในแบบที่ต้องการ การเก็บตัวช่วยให้พวกเขามีเวลาในการค้นหาความคิด และความรู้สึกภายในตัวเอง พวกเขาสามารถมุ่งมั่นทำสิ่งที่ชอบ และพัฒนาทักษะต่างๆ โดยไม่ต้องถูกเบี่ยงเบนจากความคาดหวังของสังคม นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ากับตัวเอง และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริง บางคนพบว่าเวลาที่อยู่คนเดียว ช่วยให้พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถฟื้นฟูจิตใจได้ดีขึ้น จึงเป็นการเลือกที่พวกเขารู้สึกว่า เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการสร้างสมดุลและความสุขในชีวิต